สวัสดีครับคลิปนี้เรามาพูดถึงชาวราศีเมษกันครับ ในเดือนนี้ชาวราศีเมษจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในหลายๆด้านของชีวิตอิงจากการโคจรของดวงดาว และลัคนาชาวราศีเมษ จะได้รับพลังงานที่เข้มข้น ซึ่งส่งผลให้มีความมั่นใจและความกล้าหาญในการตัดสินใจและดำเนินชีวิตมากยิ่งขึ้น ในด้านการงานและการเงินดาวเคราะห์มีผลกระทบที่ทำให้ชาวราศีเมษ มีโอกาสได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือโอกาสใหม่ๆ ที่ท้าทายมากขึ้นการเงินของคุณอาจมีความเสี่ยงบ้างแต่ด้วยความกล้าหาญและความพยายามคุณจะสามารถผ่านพ้นมันไปได้และอาจมีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าจากการลงทุนที่คุณได้ทำไว้ ทางด้านความรักและความสัมพันธ์ชาวราศีเมษ อาจพบกับบางสถานการณ์ที่ต้องใช้ความอดทน และความเข้าใจความสัมพันธ์ที่มั่นคง จะยังคงอยู่แต่อาจมีเหตุการณ์ที่ทดสอบความแข็งแกร่งของความสัมพันธ์การสื่อสารที่ดีและการแสดงออกถึงความรู้สึกของคุณจะเป็นกุญแจสำคัญในการผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ โดยรวมแล้วดวงชะตาของชาวราศีเมษในเดือนนี้เต็มไปด้วยโอกาสและการเปลี่ยนแปลงที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จและความมั่นคงในหลายๆด้านหากคุณพร้อมที่จะเผชิญหน้าและก้าวผ่านมันไปด้วยความกล้าหาญและความมุ่งมั่น ในเดือนนี้ชาวราศีเมษอาจจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ในหลายๆด้านของชีวิตตามการวิเคราะห์ดวงชะตาโดยอิงจากลัคนาทั้งนี้คำทำนายเหล่านี้เป็นเพียงแนวทางหนึ่ง ที่สามารถช่วยให้คุณเตรียมตัวและปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ได้ดีขึ้นนอไม่ควรถือเป็นคำพยากรณ์ที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ในด้านความรักของคนมีคู่ชาวราศีเมษอาจจะรู้สึกถึงความต้องการที่จะปรับปรุง หรือเพิ่มเติมความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากขึ้น อาจมีโอกาสได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกับคนรักมากขึ้น โดยมีโอกาสในการสื่อสารและแก้ไขปัญหาที่อาจเคยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมีปัญหาในอดีต การเปิดใจ และการเข้าใจซึ่งกันและกัน จะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น สำหรับชาวราศีเมษที่ยังโสดอาจพบว่าตัวเองกำลังอยู่ในช่วงที่มีเสน่ห์ และดึงดูดคนรอบข้างคุณอาจมีโอกาสพบรัก หรือเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆที่ไม่คาดคิดการที่ดาวศุกร์มีอิทธิพลต่อลัคนาของคุณในเดือนนี้ส่งผลให้คุณมีเสน่ห์ และสามารถทำให้ผู้อื่นหลงใหลได้ง่ายขึ้นอย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการเลือกคนที่จะเข้ามาในชีวิตเพื่อไม่ให้ต้องพบกับความสับสนหรือปัญหาในอนาคต โดยรวมแล้วสำหรับชาวราศีเมษถือเป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสในการปรับปรุง และพัฒนาความสัมพันธ์ ทั้งในด้านความรัก และด้านอื่นๆ ของชีวิตการเป็นผู้ให้และการเปิดใจรับฟังจะเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้คุณเดินทางไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ ในศาสตร์โหราศาสตร์คนเกิดราศีเมษถือเป็นผู้ที่มีความเป็นผู้นำกล้าหาญและมีพลังงานสูงการเสริมดวง หรือการหาคู่ราศีที่สมพงษ์จึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับชาวราศีเมษเพื่อสร้างความสมดุลความเข้าใจ และความรู้สึกที่ดีต่อกันในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความรักการงาน หรือมิตรภาพ ราศีที่สมพงษ์กับราศีเมษและสามารถเสริมดวงให้กันและกันได้ดีอย่างมาก ได้แก่ราศีสิงห์ ราศีธนู และราศีตุล โดยราศีสิงห์มีความเป็นผู้นำมั่นใจ และมีความมุ่งมั่นที่ตรงกันกับราศีเมษทั้งสองราศีจึงสามารถเข้าใจ และสนับสนุนความต้องการของกันและกันได้ดีราศีธนูมีความเป็นอิสระรักในเสรีภาพและมองโลกในแง่บวก ซึ่งเข้ากันได้ดีกับความกระตือรือร้นและความกล้าหาญของราศีเมษ ส่วนราศีตุลมีความสามารถในการสร้างความสมดุลและเข้าใจในมุมมองของผู้อื่น ซึ่งสามารถช่วยให้ราศีเมษเห็นคุณค่าในการรับฟังและปรับตัวตามสถานการณ์ต่างๆ การที่ชาวราศีเมษและราศีที่สมพงษ์กันทำงานร่วมกัน หรือมีความสัมพันธ์อื่นๆกันนั้น ไม่เพียงแต่จะเสริมดวงให้กันและกันเท่านั้นแต่ยังช่วยให้ทั้งสองฝ่ายได้เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันไม่ว่าจะในด้านของความคิดความรู้สึกหรือประสบการณ์ชีวิตการเข้าใจและยอมรับในความแตกต่างของกันและกัน จึงเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยั่งยืนสำหรับชาวราศีเมษในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้มีสีที่ถูกโฉลกและสามารถช่วยเสริมให้การงานรุ่งเรืองการเงินเด่นและเสริมความรวยได้ได้แก่สีแดง สีส้ม และสีทอง สีแดงถือเป็นสีประจำราศีเมษ ซึ่งสามารถเสริมพลังและความมั่นใจ ให้กับชาวราศีนี้ ได้เป็นอย่างดีทำให้การทำงาน หรือการลงทุนมีพลังขับเคลื่อนที่เข้มข้นนอกจากนี้สีแดง ยังเป็นสีแห่งความสำเร็จและชัยชนะช่วยให้ชาวราศีเมษสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆและบรรลุเป้าหมายได้อย่างงดงาม สีส้มเป็นอีกหนึ่งสีที่เหมาะกับชาวราศีเมษ โดยสีนี้สามารถส่งเสริมให้มีความคิดสร้างสรรค์ และเพิ่มพลังในการเจรจาทำให้การงานและการเงินรุ่งเรืองสีส้มยังช่วยเพิ่มความสุข และลดความเครียด ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการดึงดูดโอกาสทางการเงินและความสำเร็จมาให้ สีทองเป็นสีแห่งความร่ำรวยและความสำเร็จสำหรับชาวราศีเมษการเลือกใช้สีนี้ ในตกแต่ง สถานที่ทำงาน หรือการเลือกเครื่องประดับสีทองสามารถช่วยเสริมสร้างบรรยากาศแห่งความมั่งคั่งและดึงดูดพลังบวกในการเพิ่มโอกาสทางการเงินและการงานให้กับตัวเองได้ การใช้สีเหล่านี้อย่างถูกวิธีและรู้สึกถึงพลังบวกที่มากับสีสันที่เลือกใช้จะช่วยให้ชาวราศีเมษในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้สามารถเสริมความร่ำรวยการเงินเด่นและการงานรุ่งเรืองได้อย่างไม่น่าเชื่อ ราศีเมษซึ่งถูกปกครองโดยดาวอังคารนั้นมีคุณสมบัติเป็นเจ้านักรบคนที่เกิดในราศีนี้มักมีลักษณะเป็นผู้นำกล้าหาญและมีความมั่นใจสูงการบูชาเทพเจ้าหรือเทพธิดาที่เกี่ยวข้องกับคุณสมบัติเหล่านี้ จึงเป็นสิ่งที่เหมาะสม ซึ่งรวมถึงพระทุรคาเทวี พระพิฆเนศ พระขันกุมารและพระแม่กาลี ซึ่งเป็นเทพที่สามารถช่วยเสริมความแข็งแกร่งความกล้าหาญและการปกป้องจากอันตรายต่างๆ พระทุรคาเทวีเป็นเทพีแห่งพลังและความแข็งแกร่ง ที่ช่วยให้ผู้คนมีความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับความท้าทาย และอุปสรรคในขณะที่พระพิฆเนศเป็นเทพแห่งความสำเร็จและปัญญาช่วยให้ผู้คนสามารถก้าวผ่านอุปสรรค และประสบความสำเร็จในชีวิตได้พระขันนทกุมารเป็นเทพของความบริสุทธิ์และความเป็นเยาวชน ช่วยให้ผู้คนรักษาความเป็นเด็กความคิดสร้างสรรค์และความสดใสในจิตใจเช่นเดียวกับพระแม่กาลีที่เป็นเทพีแห่งพลัง และการปฏิรูปช่วยในการกำจัดความชั่วร้ายและอุปสรรคในชีวิต การบูชาเทพเจ้าเหล่านี้สำหรับผู้ที่เกิดในราศีเมษ จึงเป็นการเสริมสร้างพลังใจความกล้าหาญและความสามารถในการเอาชนะอุปสรรคต่างๆ ทั้งยังช่วยให้ผู้คนมีความเข้าใจในตนเอง และความสามารถที่จะพัฒนาตนเองในด้านต่างๆ การเชื่อมต่อกับเทพเจ้าผ่านการบูชาหรือการสวดมนต์ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยให้ผู้คนรู้สึกถึงพลังและความมั่นใจมากขึ้นในการดำเนินชีวิตของพวกเขา ขอบคุณที่รับฟังคำพยากรณ์ตามนักษัตรนี้คำพยากรณ์ เป็นเพียงไกด์แนะนำในการดำเนินชีวิตเพียงบางส่วนเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วติดตามฟังคลิปใหม่ๆ นะครับขอบคุณครับ